สำหรับเรื่องพระจักคุบาลในตอนนี้เป็นตอนที่สองความจริงเรื่องของท่านไม่มีตอนแต่เทาว่าในตอนนี้พูดทั้งตอนที่กล่าวเป็นวันๆไปสำหรับในวันนี้ก็จะขอพูดก็จะขอปรารกต่อตอนเมื่อวานนี้แต่ว่าตอนเมื่อวานนี้มีข้อหน้าคิดอยู่ข้อหนึ่ง เมื่อตอนที่ท่านอนาิบินิกาเศรษฐีท่านปรารบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสุคุมารชาตเคือเป็นพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งและก็เป็นกษัตริย์อย่างหนึง่งฉะนั้นท่านยังไม่ปรารบการถามปัญหาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าโดยพิจารณาเห็นว่าจะถือว่าเป็นการรบกวนเกินไป โดยว่าถ้านาริบินิกาเศรษฐีก็ดีนาวิสาขามาหาอุบาสิกายก็ดีสละทรัพย์มากเพื่อพระพุทธเจ้าและเพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเมือ่อถามปัญหาแล้วก็เกรงว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์สนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะคิดว่าท่านผู้นี้มีอุปการะใหญ่แก่เราก็จำจะต้องเทศจำจะต้องตอบ ท่านจริงคิดว่าถ้าพระพุทธเจ้าเจ็บสงเคราะห์ก็หอยสงเคราะห์เอง <c oughs> จริยานี้ขอท่านผู้รับฟังท่างหลายรับฟังแล้วก็นำเอาไปคิดคิดแล้วก็จงปฏิบัติตามนี้เพื่อการฟังพระสูตรไม่เช่ฟังนิทานจะได้นำเรื่องมาเล่ากันเพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว พระสูตรย่อมเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังในข้อวัดปฏิบัติเวลานี้เราจะพบกันบ่อยๆว่ามีชาวบ้านบางท่านเนื้อบางทีก็ชวัดเองเหมือนกันพ <c oughs> อเข้าไปหาพระก็มีความรู้สึกว่าพระนี่เป็นทา่าำัรับรับใช้ <c oughs> จะต้องการพบอะไรจะหามอะไรจะใช้อะไรเม่ือะไรก็ต้องใช้ได้นี่ผมเองก็พบมากระตุนบ่อยๆรู้สึกสงสารคนพวกนี้ว่าเกิดเป็นคนมันได้เพร่ออาศัยความดีมีศีลเป็นต้นยิงเกิดมาเป็นคนและที่มีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยทานเป็นสำคัญจึงมีของใช้สอย ที่มีปัญญาอยู่บ้างก็เพราะอาศัยธรรมที่เคยปรารบมาก่อนมากหรือน้อยก็าตามเป็นเหตุให้คุณมีปัญญาคนอบรมธรรมมากก็มีปัญญามากอบรมธรรมน้อยก็มีปัญญาน้อยแต่เมื่อเกิดมาเป็นคนกลับมาทิ้งความดีเสียเห็นว่าพระเป็นทาาจะใช้อะไรก็ใช้ได้ทุกอย่างเมื่อ,อไรก็ได้ตามความปรารถนาของตน คนประเภทนี้ผมลบบัญชีจากในฐานะที่เป็นมิเกสแล้วฉะนั้นจะเป็นใครก็ตามถ้าไม่เคารพระเบียบหรือว่าไม่มีความรู้สึกว่าผมไม่ใช่พระผมจะไม่คบคนนั้นทันที <c oughs> ฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายโปรดทราบตามนี้ความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมทำมาแล้วทุกอย่างเรื่องตามใจคน ตามใจบางทีเกือบจะฝ่าฝืนพระธรรมวินัยเราจะต้องลำบากด้วยประการทั้งปวงแต่ว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เคยเห็นความดีขณะใดถ้าเราทำตามใจเขาได้เขาจะพอใจถ้าขณะใดที่เราไม่สามารถจะปฏิบัติตามใจเขาได้นั่นเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูทันที จะได้ขอท่านอันหลายในฐานะที่เป็นสาวกอคอง,องคสมเด็จพระจินสีจงอยญ่ใช้จริยาเลวอย่างนั้นแล้วก็จงอยญ่เห็นกับบุคคลที่ถือว่าเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเป็นน้องกันเป็นบุคคลผู้มีคุณเราจงถือระเบียบและวินัยเป็นสําคัญเรื่องใครจะเป็นอะไรนั้นไม่มีความหมาย ถ้าบุคคลผู้นั้นไม่รักษาระเบียบวินัยเราจะคบคนนั้นไม่ได้เพราะจะทำเราไปสู่ความเลวนล่วก็ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระชนะเป็นสายชาติเป็นเพื่อนกันรักกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อพระชน,นะไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัย องค์สมเด็จไระจอมไตรก็ทรงมีพระพุทธดีกาให้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายลงพรหม,มทันทันทีคือไม่พูดด้วยไม่คบหาสมาคมด้วยฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององสมเด็จพระสมมาสัพพุทธเจ้าจงถือจริยาน,นี้เป็นเครื่องปฏิบัติความดีจึงจะมาถึงเราตอนนี้ไปก็ขอเล่าเรื่องต่อมาวานนี้ ให้กล่าวว่าภายหลังวันหนึ่งกกดุมพีที่มีนามว่าปาละมหาปาละคือมหาบานพิูพ้เป็นที่เห็นหมู่พระอริยาสาวกผู้มีมือถือเครื่องเซการะบูชามีของหอมระเบียบด,ดอกไม้ก็ดอกไม้ที่จัดไว้ดีแล้วสวยสดงดงามเป็นต้นไปสู่วิหาร ท่านผู้รับฟังโปรดทราบพระอริยาสาวกคนนี้ไม่ใช่พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาเป็นชาวบ,บ้านที่เป็นพระอริยเจ้าคือตั้งแต่พระโสดาสีทาคานาคารหารันดันั้นพวกเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าเราไม่มุ่งมั่นในความเป็นพระอริยเจ้า คนนาเส้นใดข้าวเส้นใดแกงที่ชาวบ,บ้านเขาเลี้ยงจงประพฤติปฏิบัติในด้านพระธรรมวินัยให้เคร่งครัดอย่างน้อยที่สุดคนจะทำสมาธิจิตให้ได้ทิ้งฌานสมาบัติแม้แต่ฌานโลกีก็ยังไม่เสียทีที่ชาวบ,บ้านเขาเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองปลาเปลืองเงินเปลืองทองพอจะชดใช้หนี้เขาได้บ้างตามสมควร ถ้าทางที่ดีควรมุ่งเอาเรียผลจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันเมื่อเราตั้งใจไว้สูงแล้วเราก็เร็วน้อยเพราะว่าต้องการผลใหญ่ในการปฏิบัตินี่มาคุยกันต่อไป ท่านมหาบาลจึงได้ถามบรรดามหาชนทั้งหลายว่านี่ท่านทั้งหลายไปไหนกัน <c oughs> บรรดามหาชนทั้งหลายเหล่านั้นคือพระเรียเจ้าทั้งหมดที่เป็นครวัต <c> เ <oughs> จึยงไดีตอบว่านี่พวกฉันไม่ฟังธรรมนะพระคุณนะท่านมหาบาลจึงได้ถามว่าฟังธรรมที่ไหน บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ตอบว่าไปฟังธรรมที่พระมหาพระมหาวิหารมีองค์สมเด็จพระิชิตมานบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสแสดงไพเราะจับใจมากเป็นการยากเหลือเกินที่เราจะพบพระพุทธเจ้าและก็เป็นการยากอย่างยิ่งที่เราจะได้พบพระอริยสง์ พอฟังเพียงเท่านี้เพร้อได้ความดีของท่านมหาบาลที่สั่งสมมาแล้วแต่อันดีแต่การตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าเกิดเป็นคนเพราะอะไรเมื่อท่านเกิดมาเป็นคนแล้วก็มีใจเป็นมนุษย์คือมีใจสูงรักระเบียบวินัยรักความดีพอได้ฟังคําว่าองค์สมเด็จปัญญาสีเท่านั้นธรรมปีติก็เกิดขึ้น คิดในใจว่าเราก็จะไปฟังได้เราจะไปฟังบ้างเขาไปได้เราก็ไปได้พไเพราะอะไรเพราะว่าเขาไปกันแล้วเราก็จะไปบ้างขั้นถึงเวลาเมื่อเห็นชาวบ้านเขาผ่านไปคือพระอริยเจ้าทั้งหลายเท่านั้นผ่านไปเท่ยงก็เดินตามไปบ้างเมื่อไปถึงแล้วก็ถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า แล้วก็นั่งอยู่ท้ายไกลที่สุดก็มันแก่ของบรรดาหมู่ประชาชนตามพระบาลีทึ่กล่าวว่าธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อจะทรงแสดงธรรมจะต้องพิจารณาทุกวาอุปนิสัยคือคุณความคุณดีคุณงามความดีของบุคคลทั้งหลายว่าหนึง่งต้องการให้บุคคลผู้นั้น เป็นผู้มีศรัาคมมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาที่พิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนั่งบอกว่านี่ต้องนับถือฉันนะองค์ทรงอ,งอธิบายเหตุอธิบายผลให้เขามีความเข้าใจรายการดีสององค์สมเด็จพรจอมไตรทรงพิจารณาว่าเราจะต้อง เทศให้บุคคลนี้มีความเข้าใจในศีลรู้คุณที่จะเพึงสมาทานศีลปฏิบัติศีลว่ามันมีความสุขยังไงแล้วก็รู้จากโทษของการละเมิดศีลอย่างที่มันด้ินเสียงมาตอนเย็นว่าศีลห้ารายการย่อมเป็นปัจจัยให้โลกเป็นสุขได้และรายการที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องเทศ ให้เห็นประโยชน์ของการอุปสมบทบรรพชาเป็นต้นกานมาออกสมเด็จพระทศพลพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงจะทรงเทศถ้าพิจารณาว่าถ้าเทศไปคนไม่เข้าถึงศสนา,าคมไม่เข้าถึงศีลและไม่พอใจในการบรรพชาอันนี้ไม่สำคัญสำหรับศสนา,าคมต้นกับศีลเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าคนจะเข้าไม่ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเทศเพราะว่าเทศแล้วก็ไม่มีประโยชน์ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปโปรดพระบุญญาตมีสมเด็จพระราชวิดาเป็นตน้นเมื่อเข้าไปขั้งแรกบรรดาประชาชนที่เป็นญาติไม่เคารพในพระองค์พระองค์ก็ไม่เทศ จึงได้ทรงสแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏเมื่อละพยศบรรดาญาติทั้งหลายดังนั้นได้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงส,งส,งสนงทรงแสดงพรธรรมเทศนานี่เราเราก็เหมือนกันจำจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ถ้าใครเข้ามาเพื่อศีลเพื่อธรรมเราพอใจในการรับ ได้บุคคลที่มาไม่มาเพื่อศีลเพื่อธรรมก็จงอย่าสนใจบุคคลนั้นจงอย่าคิดว่าเขามีฐานะดีจงอย่าคิดว่าเขามีความร่ำรวยจงอย่าคิดว่าเขาเคยเคยเลือกูลเราในส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องข้อส่วนตัวเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของพพุทธศาสนาจงอย่าสแสดงธรรมกับบุคคลพวกนั้นเราให้การต้อนรับได้ตามสมควร แต่ว่าไม่คือไม่ผิดระเบียบวินัยและธรรมะแล้วคุยกันต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาส์สดาในวันนั้นทรงทอดทอดพระเนตรเหวนปณิสัย <c oughs> ของท่านมหาบานแล้วสมเด็จพระบพิษแก้วจึงได้ทรงสแสดงทมห้าประการที่เรียกว่านกปุพิกถา นี่อย่าลืมนะว่าการนำพระสูตรมาเล่าสู่กันฟังครั้งนี้ต่อไปนี้ถือให้เป็นการศึกษาไม่ใช่เล่านิทานเะนั้นแต่ละเรื่องถ้าจะจบได้ก็อ,อาจจะนานเมื่อเมื่อพูดไปแล้วอธิบายไปแล้วก็หวังว่าบรรดาทุกท่านจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ด้วย <c oughs> ถ้าจําไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เหตุเดือดร้อนจะพึงเกิดกับท่านเพียงใดนั่งคอยถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่ไม่รักความดีเมื่อองค์สมเด็เปชินศีพิจรารณาเห็นุปนิสัยความดีของท่านมหาบาลจึงเด็ดทรงสแสดงวธรถมเทศนาห้าประการที่เรียกว่านุปพิกษา อนุปพิกษสถานแสดงวาจาที่กล่าวตามลำดับของคุณที่จะพึงเข้าถึงหรือโทษองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดเทศแบบนี้คือหนึ่งทานในคาถาองคสมเด็จพระอรมาสาสนาทรงอธิบายให้เข้าใจในเรื่องของทานว่าการให้ทานนี้เป็นความดีคือเป็นปัจจัยแห่งการผูกมิตร สร้างความรักให้เกิดแก่บุคคลผู้รับทานแล้วสร้างความสุขให้แก่บุคคลผู้ให้เพราะบุคคลผู้ให้ย่อมจะได้เป็นผู้ที่รักคือคนรับทานเขารักเมื่อเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากแะอ้บริการหนึ่งทานเป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากข้าของอกุศลนี่เขากล่าวโดวยยอ่อ ข้อดีสององสมเด็จพระทศพลทรงตรัสั้งศีลและคาถาคําว่าคาถานี่หรือว่ากาถานี่แปลว่าวาจาเป็นเรื่องกล่าวกล่าวถึงเรื่องศีลพัฒน,นาความดีของศีลตามที่พัฒน,นากล่าวมาแล้วในตอนของจรณะสิบห้าก็ฟังกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ฟังแล้ว แล้วต่อแต่นั้นไปก็กล่าวถึงอันในสงองคงทานและอันในสงองคนสิน <c oughs> คือให้ทานก็ดีรักษาสิลก็ดีตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ต่อไปองค์สมเด็จพระทรงทัานก็กล่าวโทษเพืข้องกามกมาคุณคือความเลวทรามและความเศร้าหมองทั้งกามทั้งไหลหมายความว่า ถ้าเราจิตใจเราหมกมุ่นอยู่ในกามคุณคือมีรูปเสียงขล้่นรสสัมผัสมันก็ให้เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นความสุขและต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องกล่าวถึงอานิสงส์แห่งการแห่งเนครมะคือการออกบทในพระพุทธศาสนาได้แก่การยกตนให้พ้นจากห่วงน้ำคือกิเลส เอามารักษาเพื่อเึงพรหมจันทร์อย่างที่เราบวชพระบวชเนงกันบวชชีระบบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ไม่ไดบวชชีแต่ได้ว่าก็ถือศีลถือทานเหมือนกับการบวชชีอย่างนี้ก็ถือว่าในขมบรมีเพราะว่าเราตัดกามคุณเสร็จแล้วมาประพฤติพรหมจันทร์ ตามพัมบาลีถึงกล่าวต่อไปว่ากุดุมพีมหาบาลได้สนับแล้วก็คิดว่าหมุดและทินดาก็ดีพ่กเคสมบัติก็ดีย่อมไปตามผู้ไปสู่ปรโลกไม่มีจำให้ดีนะท่านมีความรู้สึกว่าฟังเทศแล้วพวกเราเคยคิดบ้างไหมเราฟังกันทุกวันนะ ลืมแล้วเปล่าท่านคิดว่าลูกคนดีลูกหญิงคนดีลูกชายคนดีทรัพย์สมบัติทั้งหลายคนดีไม่ตามคนไปสู่โลกหน้าคําว่าปรโลกหมายความว่านโลกหน้าที่ตายไปแล้วเนะี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่ได้ตามไปเราตายไปเราไปตกนรกเราไปขึ้นสวรรค์เราไปเป็นพรหมเราไปแต่ผู้เดียวทรัพย์สินที่หาไว้ได้มากมันก็ไม่ตามคุณตายไป ลูกหญิงลูกชายแล้วพัญญาสามีเขาก็ไม่ได้ตามไปเราไปแต่คนเดียวถ้า,าคิดต่อไปว่าแม้เสลสรีระร่างกายคือตัวของเราเองมันก็ไม่ตามเราไปประโยชน์อะไรของเราในการอยู่ครองเรือนเราจะบวชตั้งใจว่บอกเราจะบวชคราวนี้ตัดสินใจบวชแน่ นี่ท่านเล่นสั้นๆไปยังอีงบาลีฮะได้ได้กล่าวต่อไปว่าพอจบรพะธรรมเทศนาท่านมหาบายก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทูลขออุปสมบทปันประชาเวลานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าตรัสถามเขาว่ามหาบาน ญาติของท่านนะมีบ้างไหมที่ต้องล่ำลาเขาท่านมาหามบายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีพระพุทธเจ้าข่ามีน้องชาย <c oughs> สมเด็จพระจอมตายินสงเดัจว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงอำลาน้องชายของเธอเสียก่อนมิเช่นนั้นเราบวชให้ไม่ได้ <c oughs> เมื่อเขารับพระพุทธดีกาขององค์สมเด็จพระจอมใจแล้วจึงได้ถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว <c oughs> กลับไปถึงบ้านแล้วเรียกน้องชายเข้ามาหาแล้วก็บอกว่านี่น้องพี่ขอมอบทรัพย์สมบัติท,ทั้งหมดที่มีอยู่นี่จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็าตามไม่มีชีวิตก็าตาม ทุกอย่างยกให้เป็นของเจ้าที่มีในตระกนนูลนี้เจ้าจงบริโภคทรัพย์ทั้งหมดก็หมายความจงปกครองทรัพย์ทั้งหมดดูแลทรัพย์ทั้งหมดถือว่าทรัพย์ทั้งหมดนี้เป็นสมบัติของเจ้าแต่ผู้เดียวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเริ <c oughs> หรับท่านจุลบ,บาลพ่อน้องชายชักสงสัยว่าพี่ชายพองเรานี่สติดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ อยู่ยๆก็มันนัง่งยกทัพย์สมบัติให้เฉยๆน่าคิดจะได้ถามว่าก็ถ้าอย่างนั้นพี่จะไปไหนละพี่ท่านพี่ชายก็ตอบว่าฉันจะไปบวชในสำนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าน้องชายตกใจเจ้ได้บอกว่าพี่เมื่อมารดาของเราตายฉันก็ถือว่าพี่เป็นมารดา เมื่อบิดาตายฉันก็ถือว่าพี่เป็นบิดารวมว่าพี่เป็นทั้งมารดาและบิดาด้วยก็ทรัพย์สมบัติของเรามีมากมายทั้งหลายสิบโกฎรวมกันแล้วร้อยโกดกว่าท่านอยู่ครองเรือนอย่างนี้จะทําบุญแบบไหนก็ทําได้จะสร้างบทวิหายการปรเรียนรั้กี่สิบโกดก็ทําได้ เช่นเดียวกับานนาธิปนิกาเศรษฐีสนาวิหามีสาขามหาวสิกาพี่ก็ทําได้จะไปบวชเลยพี่ท่านมหาบายกล่าวว่านี่พะคุณฉันฟังพระธรรมเทศนายพระองค์สมเด็จระสมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วพระองค์ทรงเทศเพราะจริงๆอระพระองค์สมเด็จพระบัณีแก้วนี้มี สแสดงธรรมมีคนคุณไพราะทั้งเบื้องต้นท่านท่ามกลางและที่สุดคำว่าเบื้องต้นหมายถึงว่าศีลนาทานท่ามกลางหมายถึงศีลขั้นดีสุดหมายถึงมีปัจสนาญาณจำไว้ดยนะถ้าไปได้ยินที่ไหนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศไพราะทั้งเบื้องต้นท่านท่ามกลางและที่สุด โง n จำไม่ด้ว่าเบื้องต้นคือทานทำามกลางคือศีลที่สุดคือวิปัสสนาญาณคือภาวนาพระองค์ทรงยกขึ้นสู่ตรร,รักุนญาณอันละเอียดสุขุมคำว่าไตรรักก็ได้กินิจังหาความเที่ยงงมีได้ทุกครั้งมีแต่ความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายไป นี่หมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีที่ปรากฏมามีในโลกนี้ไม่มีอะไรทรงตัวมันไม่เที่ยงมันเคลื่อนไปอยู่เสมอถ้าจิตเราไปเกาะว่ามันเป็นเราเป็นของเราเมื่อจิตเกาะว่าเป็นเราเป็นของเราเราก็ไม่ต้องห้ไม่ต้องการให้มันเคลื่อนไปให้มันทรงตัว ถ้ามันเคลื่อนไปมันเสื่อมไปมันโ่มไปอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามความตั้งใจถึงแม้ว่าเราจะยึดจะถือจะดึงไ่ขนาดไหนก็ตามในที่สุดมันก็พังแลืพระพุทธเจ้าทันเทศอย่างนี้เป็นที่ชอบใจของพี่มากแต่ความจริงที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเทศอย่างนั้นทันเทศดีกว่านั้น ยิ่นำมาพูดในฟังนี่ก็พูดใน้ฟังที่เพียงยอ่อดๆมิฉะนั้นก็ลำาคาญกันแย่เรื่องนี้ไม่ไปที่ไหนแน่เ้ากล่าวต่อไปว่าทำนั้นที่ใครๆก็ไม่สามารถจะบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ในฐานะที่เป็นผู้ครองเรือนฉะนั้นฉันจะต้องบวชเป็นอันว่าฉันบวชแน่เรื่องทรัพย์สินทั้งหมดเพอปกครอง,ง,ง,งฉันไม่ห่วงไม่ใยอะไรทั้งหมด น้องชายก็พยายามจะยับยัง้งกล่าวว่าท่านยังหนุ่มอยู่นี่พี่ชายเอาไว้บทชจเมื่อเป็นคนแก่ดีกว่าท่านผู้เป็นพี่คือมหาบาลย,ยังกล่าวว่าก็มือและเท้าของคนแก่แม้แต่ตัวของตัวเองก็ยังว่าไม่ฟังมันไม่เป็นไปได้นม่าด้ของเราคือเราบังคับบัญชามันไม่ได้ จะกล่าวอะไรจะทำอะไรทิ้งญาติทั้งหลายฉะนั้นจะไม่จะเขาเราจะต้องไม่ทำตามถ้อยคำของน้องชายของเราเราจะบำเพ็ญสมณธรรมให้สมบูรณ์นี่เป็นความรู้สึกของท่านเมื่อน้องชายยับยัง้งท่านคิดว่ามันเรื่องอะไรให้ร่างกายของเราเองนี่เรายังห้ามยังปราบไม่ให้มันสุดตนโศมไม่ได้ แล้วก็จะไปซับซ์บสมบัติัทนหลายจะมีประโยชน์อะไรสําหรับเราเนื้อท่อยคำของน้องชายไม่มีความหมายสําหรับเราถ้าเราเชื่อเขาเราก็จมอยู่ในความทุกข์แบบนี้นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็พยายามใครควนใช้ปัญญาดูแล้วพยายามตัดอารมณ์ที่เราเกาะในร่างกายและรัพย์สินเสียดูตัวอย่างท่านมาหาบาลเป็นสําคัญ <c oughs> ดังนั้นท่านยังกล่าวเป็นภาษิตว่ามือและเท้าของผู้ใด <c oughs> สุดโทมไปเพราะชราว่ามันว่า,วามันก็ไม่ฟังผู้นั้นมีเรี่ยวแรงอันชรากกำจัดเสร็จแล้วหมายความความแก่เข้ามาเรี่ยวแรงก็หายไปจะประพฤติรมได้อย่างไรพ่อคุณน้องชายฉันยอมไม่ได้ฉันจะบวชนี่มองดูเวลาวันนี้ก็เลยยังไม่ได้บวช ผมบอกแล้วนี่เราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังเป็นนิทานฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายที่ฟังมาแล้วถ้าจะย้อนไปเวลามันเหลือในหนึ่งนาทีไม่มีความหมายเมื่อฟังแล้วก็ต้องจาจาจนแล้วก็ต้องคิดคิดเพื่อปฏิบัติตามเอาตัวอย่างมาหาบาลเป็นสาคัญว่าคนที่จะเข้าถึงพระอหันได้ในเขานึกกันอย่างนี้เขาคิดกันอย่างนี้ นี่ท่านฟังเทศเป็นครั้งเดียวท่านมีอารมณ์อย่างนี้แล้วก็พวกเราฟังกันทั้งวันวันละสี่ครั้งบางทีก็เกินกว่านั้นถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้ก็น่าเสียดายเวลาที่ถึงเกิดอะไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันต่อไปมันก็ไม่มีแล้วหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีงมีแด่สาวกพระองค์สมเด็จตถาสมมาสมพุทธเจา้าทุกท่านสวัสดี